สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยมาพบกับคุณครูรินรดากุลนิตหรือว่าคุณครูปลานะคะ เรามาดูซิว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้าหกสิบเจ็ดนะคะ เราจะเจอเกี่ยวกับเรื่องสระไอไม้มาลายนะคะ เด็กๆดูคุณครูอธิบายนะคะลูกความรู้เรื่องสระไอไม้มาลาย สระไอไม้มาลายเนี่ยเป็นสระเสียงสั้นนะคะ วิธีเขียนสระไอไม้มาลายให้เริ่มเขียนจากหัวตัวอักษรดังนี้อ่ะเด็กๆม้วนหัวกลมๆข้างล่างลากขึ้นไป นะคะอยากลงมาแล้วก็อยากขึ้นไปนะคะลูก เขียนสระไอไม้มาลายไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ คำสระไอบางคำ มีพยัญชนะต้นตัวเดียวเช่น for i ไฟนะคะบางคำมีพยัญชนะต้นหนึ่งตัวเช่น กลอไอไกลนะคะ บางคำมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเช่นทอไอยอไทยนะคะ เด็กๆเรามาร่วมกันอ่านหน้าหกสิบแปดนะคะ for i ไฟ กอไอไกไม่เอกไก่ กอลอไอไกล หอลอไอไหล หอมอไอไหมไม่โทไม่นะคะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะลูก วอไอไว ตอไอไต ปอไอไป อไอไอ ลอไอไลไม่เอกไล่ ดอไอไดไม่โทได้ วอไอไวไม่โทไว้ ขอไอไขไม่โทไข่ หอมอไอไหม หอนอไอไหน หอลอไอไหล หอวอไอไหว กอรอไอไกล ขอวอไอไขวไม่เอกไขว คอรอไอไพรไม่เอกไพร่ คอรอไอใครไม่โทใคร ปอไอไป รอไอไรไม่เอกไร่ไปไร่ มอไอไม่ไม่เอกไม่ดอไอไดไม่โทได้ไม่ได้ กอลอไอไกลหอมอไอไหมไกลไหม วอไอไวไม่โทไว้ หอนอไอไหน ไว้ไหน ฟอไอไฟ หอมอไอไหมไม่โทไหม ไฟไหม้ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ กอไอไกไม่เอกไก่ ไข่ไก่ กอวอไอไกว ปอลอเอเปล ไกวเปล ถอไอไถ นออานา ไถนา ผออาผาไม่โทผ้า หอมอไอไหม ถออูกอถูก ฟอไอไฟ หอมอไอไหมไม่โทไหม ผ้าไหมถูกไฟไหม้ จอเอะบอเจ็บ หอลอไอไหลไม่เอกไหล ทอโอนอทน มอไอไม่ไม่เอกไม่ หอวอไอไหว เจ็บไหล่ทนไม่ไหว กอรออาบอกราบ หอวอไอไหวไม่โทไหว้ คอโอนอคน ทออีทีไม่เอกที่ ดออีดี กราบไหว้คนที่ดี เด็กทำกิจกรรมเสร็จเด็กๆก็ไปฝึกอ่านต่อได้นะคะอ่ะต่อไปเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเก้า ถึงหน้า เจ็ดสิบ นะคะ อ่ะอันนี้ไม่ยากเลย เขาให้นักเรียนเขียนสระไอตามเส้นประนะคะ นักเรียนก็เขียนตามได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมที่สาม ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ เขามีสระไอไม้มลายมาให้เราทุกตัวเลย เพียงแต่ว่าเราเอาเอ่อภาพ ที่นักเรียนเห็นเนี่ยมาใส่ด้วยคำแรกก็คือ โม ไอ ไม นะคะ ต่อไป สอ ไอ ใส ถอ ไอ ไถ ไม่เอก ไถ่นะคะ ต่อไป ดอ ไอ ได ไม่โท ได้ ต่อไป พอ รอ ไอ ไพร สุดท้าย หอ วอ ไอ ไหว นะคะ เด็กๆดูกิจกรรมหน้าต่อไปหน้า เจ็ดสิบ นะคะลูก ให้นักเรียนเขียนคำสระไอจากภาพแล้วฝึกอ่านนะคะ ภาพแรก เรียนรู้จักไหมคะ โม ไอ ไม ไม่โท ไม้นะคะ ภาพนี้เหมือนโอ่งเขาเรียกว่าอะไรคะลูก เขาเรียกไหนะคะ หอ ไอ ไห ต่อไปค่ะ ผอ ไอ ไผ ไม่เอก ไผ่ ต่อไปนี่ต้นอะไรเอ่ย ทอ รอ ไอ ไซ นะคะ นี่เขาเรียกต้นไทรนะคะลูก ต่อไปคำสุดท้ายดูลูกศรที่เขาชี้ หอ รอ ไอ ไหล ไม่เอก ไหลนะคะ กิจกรรมที่ห้าให้นักเรียนคัดคำตามเส้นประนะคะ ก่อนจะคัดคำเรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ ชอ อางอ ช้างไม่เอกช่าง มอ ไอ ไม่ไม่โทไม้ ช่างไม้ ต่อไปค่ะ รอ องอ รองไม่โท ร้อง หอ ไอ ไหไม่โท ให้ ร้องไห้นะคะ คำต่อไป วอ องอ วองไม่เอกว่อง วอ ไอ ไว ว่องไว คำสุดท้ายค่ะ หอ ลอ เอ วอ เหลว หอ ลอ ไอ ไหล เหลวไหล นะคะ คัดให้สวยงามลูก สุดท้ายนะคะเขาให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องสระไอไม้มาลายนะคะ สระไอไม้มาลายเนี่ยเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ สุดท้ายคุณครูก็มีเฉลยให้เด็กๆดู แต่อยากให้เด็กๆทำเองก่อนนะคะ เด็กๆมาเช็คดูว่าที่หนูทำถูกต้องหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ถูกอย่างไรนักเรียนแก้ไขนะคะลูกแล้วก็ส่งในไลน์ส่งงานวิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้ความรู้เรื่องสไลด์ไม้มาลายวิชาภาษาไทย คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ